สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊เอ๋นะคะ เจ๊เอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้เจ๊เอ๋จะมารีวิวนะคะ รถที่อยู่ทางด้านข้างเจ๊เอ๋นี่เองนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น XL Plus นะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 709,000 บาทค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ แรงม้าของเขาอยู่ที่ 405 นิวตัน แรงโทษทีค่ะ แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ มาชมกันเลยว่าเจ๊เอ๋ได้ทำการแปลงโฉมให้เขายังไงกันบ้างนะ เริ่มจากทางด้านหน้าเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะว่า ในเรื่องของตัวกระจังหน้าที่เอ๋เปลี่ยนให้เขานะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าเดียวกันกับ Raptor นั่นเองนะคะ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของตัวรังผึ้งนะคะ ที่เพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือของตัวที่อยู่ทางด้านหน้าของตัวกระจังหน้านี้จะเป็นตัวอักษร FORD นั่นเองนะคะ แต่ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นตัวอักษรสีดำนั่นเองนะคะ ส่วนตัวอักษรนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ชอบสีไหนสอบ request ได้มาได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟจิ๋วนะคะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะ ตัวไฟจิ๋ว 3 จุด อันนี้เราให้มากับตัวกระจังหน้าเลยนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ จากเดิมๆแล้วเป็นฝากระโปรงพื้นเรียบเนาะ แล้วเราก็เลยติดตั้งเปลี่ยนเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือเป็นตัวสกู๊ปหน้านั่นเองนะคะ สกู๊ปหน้าตัวนี้จะเป็นทรง fix นะคะ ลูกค้าในเรื่องของตัวอักษรสัตว์ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปกระทิงนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวสีของตัวสกู๊ปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ อยาก เพิ่มเป็นสี two-tone ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวไฟกันบ้างเนาะ ไฟตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊เปิดไฟ ในส่วนของไฟนะคะ เจ๊ก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นไฟลูกแก้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟลูกแก้วดวงกลมนะคะ แล้วก็ลำแสงข้างในที่เป็นไฟหรี่นะ จะเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าอยากเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินได้ไหมเปลี่ยนได้เรามีให้เลือก2สีนั่นเองนะคะ เป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็นไฟวิ่งเนาะอันนี้อัปเกรดให้เป็นไฟวิ่งนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะเจ๊เอ๋ได้ทำการเปลี่ยนในเรื่องของตัวไฟตัดหมอก ถ้าเป็นรุ่น XL Plus จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะเจ๊เอ๋ก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นไฟตัดหมอก LED ให้นั่นเองนะคะ แล้วก็มาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ของเราก็ทำการในเรื่องของการเปลี่ยนแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กเดิมๆเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ เจ๊ได้ทำการเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 18 ให้ลูกค้านะ แม็กขอบ 18 นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่หน้ายาง 265/60 R18 นั่นเอง ชนิดของยางจะเป็นยางซูแม็กนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวลายแม็กก็จะเป็นลายมาเวลนั่นเอง เป็นลายยอดฮิตนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายสีดำนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นสีแดงสีอะไรก็มีให้เลือกนะคะ ในส่วนของตัว ด้านข้างนะคะเจ๊ได้ทำการติดในเรื่องของตัวกันสาดนะคะ ตัวกันสาดอันนี้จะเป็นของแท้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นของแท้ ถ้าเป็นของแท้นะคะ จะไม่มีในเรื่องของตัวช่องแคปนั่นเองนะ แล้วก็มือจับประตูถ้ามากับตัวรถเลย มือจับประตูของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับอันนี้เจ๊ได้ทำการติดตั้งเพิ่มให้นะคะ มาดูภายในกันบ้างค่ะ ในส่วนของตัวภายในนะคะ อย่างที่เจ๊เรียนไปว่ารถคันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual แต่ที่เปลี่ยนแปลงภายในก็จะเป็นในเรื่องของตัวเบาะหนัง ตัวเบาะหนังเจ๊ก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีอิฐนั่นเอง อันนี้เป็นสีอิฐนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวเบาะนั่งแคปนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสีอิฐเช่นเดียวกัน แล้วก็หน้าจอนะคะ ในเรื่องของตัว Sync 4A นะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 10.1 นิ้วนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะก็ยังมีช่องในเรื่องของเสียบสาย USB ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ Type C ให้นั่นเองนะ ช่องตรงกลางก็จะมีให้ในเรื่องของตัวที่พักแขนนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ภายในก็ยังจะมีในเรื่องของ ตัว เก๊ะใส่ของด้านในด้วยนะคะ ตัวนี้นะ นี้มีมาให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ราคาเท่านี้ได้ออปชั่นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ มาชมในส่วนของด้านข้างกันบ้าง ในเรื่องของตัวลายสติกเกอร์นะคะ ตัวลายสติกเกอร์ลูกค้าเลือกเป็นลายสติกเกอร์คำว่า Ranger นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามีแบบอยู่ในใจอยากให้ แบบไหนก็สามารถแคปหน้าจอนะคะ แจ้งมาที่เจ๊เอ๋มาได้เลยออกแบบมาได้เลยนะคะเจ๊เอ๋มีเจ้าหน้าที่กราฟิกนะคะ คอยออกแบบให้นะคะ แล้วก็ตัดในเรื่องของตัวอุปกรณ์สติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันนะคะเจ๊เอ๋ก็ได้ทำการเพิ่มในเรื่องของตัวฝาครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัว roll bar นะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงแขนยาวนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ติดตั้งโดยไม่ได้เจาะตัวถังเลยนะคะ เพราะว่าตัวถังตัวนี้เราเจาะมาจากโรงงานแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการว่าจะขึ้นสนิมนะคะ ใช้ไปนานๆไม่ขึ้นสนิมแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเจาะมาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนนะ แล้วก็ติดเพิ่มในเรื่องของตัวครอบ ไฟท้ายให้ด้วยนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนั่นเองนะ มาชมในส่วนของตัวฝาปิดกระบะท้ายรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้จ๊ะเอ๋ก็เพิ่มให้ความโดดเด่นของตัวกระบะท้ายนะคะ ใส่มาให้เป็นในเรื่องของตัวกาบครอบฝาท้ายนั่นเอง ตัวนี้ก็มีตัวอักษร FORD ที่มีขนาดใหญ่และชัดเจน เวลารถคันข้างหลังขับตามเรามานะคะ จะได้มองเห็นในเรื่องของตัวตราสัญลักษณ์ของยี่ห้อนั่นเองนะ ส่วนตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเป็นสีได้นะ อยากได้เป็น two-tone หรือว่าเป็นสีเดียวกันก็ได้นะคะ ตัวนี้เลือกได้หมดเลยจ๊ะเอ๋มีสีให้เลือกทุกสีตามใจลูกค้าเลยนะ แล้วก็ตัวอักษรตรงฝากระบะท้ายนะคะ เพิ่มความโดดเด่นคำว่า Ranger ให้กับเขาด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวอักษรอะคริลิกนะคะ ไม่ได้เป็นสติกเกอร์นะ เป็นสีดำนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีแดงสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัว กันชนท้ายนะคะ ตัวกันชนท้ายนะคะของเราตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Data นั่นเองนะคะที่เป็นพอดีกับตัวท้ายกระบะเลยนะต้องบอกว่าพอดีกันเลยแล้วก็มีไฟในเรื่องของตัวส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวห่วงแดงนะคะตัวนี้จะเป็นห่วงแดงโอเมก้าเป็นห่วงแดงนะคะสามารถใช้งานลากจูงได้จริงเลยนะคะมาชมในส่วนของท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าให้ความ กว้างขวางนะคะเพิ่มขนาดในเรื่องของการจุของได้ด้วยนะคะอันนี้เพิ่มขนาดของช่องใส่ของนะแล้วก็ลดขนาดในเรื่องของตัว ซุ้มล้อให้มีขนาดเล็กลงนะคะเพิ่มพื้นที่บรรทุกให้นั่นเองนะคะในส่วนของตัวฝากระบะท้ายเราก็ยังมีในเรื่องของตัวไม้บรรทัดนะคะเหมาะสำหรับงานช่างผู้รับเหมานะคะที่ซื้อรถ Open Cab ไปนะคะแล้ว อยากได้การใช้สอยในเรื่องของการวัดขนาดของสิ่งของเวลาอยู่หน้างานเนาะตัวนี้ก็จะเป็นไม้บรรทัดสามารถวัดขนาดได้แล้วก็มีช่องยึด ในเรื่องของตัวยึดไม้ด้วยนะคะตัวนี้ เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถ ไว้ใช้งานนะคะเป็นรุ่น Open Cab นะคะราคาเท่านี้นะคะแล้วก็แต่งเต็มแบบนี้เลยนะถ้าเกิดว่าอยากสนใจในเรื่องของตัวรายละเอียดในเรื่องของการดาวนะคะแล้วก็โปรโมชั่นโทรเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะที่เบอร์063ค่ะ368 1441ค่ะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะคันนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นนะต้องบอกว่าจ๊ะเอ๋จัดโปรดาวอยู่ที่ 59,000 นะคะแล้วก็โปรพร้อมแต่งแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็ ใช้จริงนะคะลูกค้าท่านนี้ก็คือมาจาก YouTube เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องจ๊ะเอ๋ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888